สวัสดีครับ กลับมาพบกับร้าน Biker Club พิษณุโลกนะครับ วันนี้ก็มีหมวกอีกรุ่นหนึ่งนะครับ มารีวิว ให้ดูนะครับ ก็จะเป็นของ MT นะครับที่ทางร้านได้เพิ่งนำเข้ามาจำหน่ายที่ร้านนะครับ ก็จะเป็นของ MT เนาะรุ่นนี้จะเป็นรุ่น Thunder 4 นะครับ หรือว่า Thunder แล้วก็เลข 4 นะครับ Thunder 4 นะครับนี่ให้ดูก่อน ให้ดูรูปลักษณ์ภายนอกก่อน สวยๆ ซิ่งๆ สวยๆ ซิ่งๆ คุณภาพครับราคาแน่นอน นี่คุณภาพคับแก้วแน่นอนครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ข้างบนก็จะมีช่องลมช่องใหญ่เลยเบลเลอร์เลยนี่ สไลด์เอานะครับ ตรงข้าง นี่แล้วก็มี ตัวชิวหน้าเนาะชิวหน้าเขาก็จะล็อกแบบค่อนข้างแน่นนะครับ ข้อดีของเขาก็คือจะมีแง่งสองแง่งนะครับ สามารถแบบ ใช้มือขวาดันก็ได้ ใช้มือซ้าย ดันก็ได้นะครับ จะมีสองแง่งแยกกันนะครับตรงกลาง นวมค่อนข้างกระชับดีนะครับ สายรัดคางเป็นแบบ DD ring นะครับ นี่ สายรัดคางเป็นแบบ DD ring ใครไม่เคยใช้ก็จะรำคาญนิดนึงเนาะแต่ก็ปลอดภัยนะครับ ตัวนี้ได้มาตรฐาน ECE R22-06 แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ที่ได้มาตรฐานคนตัวใหม่มาเลยนะครับ มีแผ่นปิดใต้คางเรียบร้อยนะครับ นวมค่อนข้างสวยนิ่มด้วย ใส่ค่อนข้างกระชับนะครับ ใส่นิ่มกระชับเลย นี่แล้วก็ที่สำคัญคือมี sun visor หรือว่าแว่นกันแดดด้านในนะครับ นี่ปึ๊บ นี่ดูใส่ให้ดูนี่ ใส่ให้ดูว่าแบบ ซิ่งยังไงนี่ ปึ๊บ นะครับ อันนี้หมวกน่าจะไซส์ L เนาะผม ปกติผมใส่ไซส์ S ไซส์ M นะครับ ก็ค่อนข้างหลวมนี่ดูค่อนข้างหลวมเลย หลวมเลยหลวมมากนี่นะใส่ก็ตรงไซส์ได้นะครับ แต่ว่านวมแก้มค่อนข้างกระชับนิดนึงเนาะนี่ ให้ดู นี่แว่นปึ๊บ อ๋อแว่นเขานะครับ ลงมาค่อนข้าง มิดเลยนะครับ เห็นแบบช่องว่างแบบนิดเดียวเอง ช่องว่างของแสงสว่างอ่ะ ข้างล่างอ่ะนิดเดียวเองนะครับ ไม่เยอะ นะครับ โอ้ ช่องว่างแบบเหลือแบบน้อยมากนะครับ มี mouth guard ระบายรู ตรง mouth guard นะครับ ก็ระบายลมระบายฝ้าได้น่าจะค่อนข้างดีนะเพราะว่ารูใหญ่มาก นี่ครับประมาณนี้นะครับของ MT รุ่น Thunder 4 นะครับ สวยเลยน้ำหนักก็ กลางๆนะครับ 1,550 กรัมเนาะนี่ประมาณ 1,550 กรัมนะครับ ได้ ECE 06 ด้วย นะครับ หมวกน้ำหนักก็ดีนะกลางๆ ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นเนาะถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นก็จะกลางๆนะครับไม่ได้หนักไม่ได้เบานะครับหลักๆก็จะอยู่ rate ประมาณนี้1,500 1,600 กรัมนะครับสำหรับหลายๆยี่ห้อเนาะ นี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ทางร้านมีเข้ามาจำหน่ายที่ร้านนะครับใครสนใจก็สามารถแวะเวียนเข้ามาชมเข้ามาดูเข้ามาลองกันได้นะครับกับราคาค่าตัวเขาลืมบอกราคาค่าตัวเขานะครับ 3,990 บาทไม่แพงเลยนะครับถูกมาก 3,990 บาทใครสนใจก็แวะเวียนเข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามา จัดกันได้นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยว รอบหน้ามีอะไรเข้ามาให้ดูอีกเดี๋ยวมาแนะนำกันอีกครับวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับให้ร้านเราด้วยเพื่อจะได้แบบมีแรงทำต่อเนาะหลังๆก็ สินค้ามันเข้าบ้างไม่เข้าบ้างก็จะแบบห่างหายไปนานนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ